ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบนครับ ที่กำลังเบิ่งกำลังติดตามรับชม คลิปของนั่นนันทั่วครับมื้อนี้พาพ่อแม่เอื้อยน้องมาเบิ่งเอางัวมาเสืองัวครับ พี่น้องเห็นอยู่นี่เด็ดๆสิครับนี่ งัวของน้องมอดนะครับเด้อชินวัตรฟาร์มครับพี่น้องเอาครับ ต่อจากนี้ไปก็สิพาพี่น้องไล่เบิ่งราคา มื้อนี้โอ้มีตาอาญาครับ โอ้เป็นบุญหูบุญตาครับมื้อนี้ได้เห็นงัวลูกงามๆครับมื้อนี้ เด็ดอีหลีครับคลิปนี้เด็ดอีหลีครับเดินพ่อกับน้องชินวัตรทีนึงครับจัดให้บ่เสียครับ พี่น้อง เอา คักคักเขามาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อไปพบไปพ้อกับน้องชินวัตรครับ โอ้เด็ดๆครับนี่อ่ะ นี่น้องมอดสวัสดีน้องมอด
ครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมมอนชินวัตรฟาร์มครับผมวัวงามเมืองสารคามครับผมมื้อนี้กสีมาพบมาพอครับผมทางช่อง YouTube ครับผมช่อง อนันต์ออนทัวร์ครับผมมื้อนี้กสีโดนๆพอครับผมเทื่อนึงครับผมมื้อนี้กสีมีงัวราคาเบาๆครับผมซื้อ2ได้3ครับมาแบ่งปันเกษตรกรครับผมมื้อนี้เริ่มต้นแม่ลูกซื้อ2ได้3ที่20,000กว่าบาทครับผม
ครับเอาวันพี่น้องสิมาซื้องัวนี่มาบ้านใด
พิกัดตั้งอยู่ที่ครับผมบ้านหนองโนทับมาครับผมตำบลหนองคู่ครับอำเภอนาดูนครับจังหวัดมหาสารคามครับผม
เบอร์โทร
เบอร์โทรติดต่อของผมนะครับผมเป็นเบอร์ครับ093ครับ570ครับ9704ครับผม ID Line สิเป็นเบอร์เดียวกันครับผม Facebook สิเป็นชินวัตรราชสีห์เป็นภาษาไทยครับผมเขาไปติดตามหน้า
ครับผม
Facebook ได้ครับผม
ครับ ทางคอกทางฟาร์มเฮาคันพี่น้องซื้อไปนี่การรับประกันการส่ง
รับประกันครับผมรับประกันให้1อาทิตย์ครับผมว่าสิเป็นขาทกขาถอนครับหนาด่างหางดอกครับผมมีปะ งัวมีนมติงผมก็สิบอกนะครับแต่ว่าทางฟาร์มบ่ถือว่าเป็นตำหนิครับสำหรับนมติงครับผมส่วนมดลูกออกก็รับประกันให้1อาทิตย์ครับผมงัวทองบ่ทองก็สามารถ เอาไปตรวจซ้ำได้ครับผมขันบ่ทองก็ยินดีขึ้นเงินขึ้นงัวครับผมในระยะการรับประกัน7วันหรือ1อาทิตย์นะครับส่วนการขนส่งครับฟรีทั่วภาคอีสานครับผมหรือพี่ๆท่านไหนครับผมสนใจอยากได้ภาคเหนือภาคกลางอยากได้โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผมสามารถส่งให้ได้กันครับผมถ้าราคาตรงกันครับ
ครับพี่น้องครับเปิดโตกันวิธีเบอร์ที่หนึ่งครับแดงๆทั้งแม่ทั้งลูกครับ เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่บ่น้องวัดน้องมอด
แมนครับผมซื้อ2ได้3ครับผม
ซื้อสองได้สามครับเอาลูกก่อนครับลูกได้จักเดือนแล้ว
ลูกอายุประมาณ7เดือนครับผม
ลูกอายุประมาณ7 เดือนเป็นลูกตัวไหนครับเห็นอยู่นี่
เป็นลูกตัวที่แรกครับลูกตัวที่2อยู่ในท้องครับผมแม่ท้องแล้วได้5เดือนครับ รับประกันท้อง 100% มีคลิปวิดีโอการตรวจท้องครับส่วนแม่นี่สีท้องครับช็อกโกแลตครับผม UN417/1 มีใบมีหลอดครับ
โอเคครับบ้านนี้ความสูงลูกเพิ่นครับ
ความสูงสิอยู่ประมาณ130บวกๆถึง135ครับ
แม่เดสูงหลายไปเลยครับ
ประมาณครับผม แม่
วางเดียวกันนี่เนาะ
แมนครับผม ให้ลูกปีละโตครับมูนี่เป็นงัวไทยกลางครับกินหญ้าเก่งครับผม
สีแดงครับเนาะ
แดงทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็เข้มแล้วก็โบดครับที่สำคัญครับผม
ครับเบอร์ที่หนึ่งราคาครับ
ตัวนี้เปิดไปที่29,500ครับต่อรองได้อีสานส่งให้ฟรีครับผม
นี่พี่น้อง 29,500นี่ต่อรองได้
แมนครับอีสานส่งให้ฟรีเลยครับ
ภาคอีสานเราส่งให้ฟรี
ครับผมภาคอื่นอย่างใดก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผม
คอแข้งขาดีเนาะ
แมนครับบ่มีตำหนิครับ
สีนี่แดงทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับเด้อนี่
เป็นตะเลี่ยงครับกินหญ้านี่เก่งครับครับ
เล่มหยางงบงบพอดีพอดีสมีเนาะ
แมนครับ พอดีครับพอดีพองามครับเป็นงัวไทยกลางครับบ้านเฮานี่ครับกินหญ้าเก่งครับเนี่ย
สีนี่โอ้เด็ดเลยครับแม่นี่
ตก
นมดี
แมนครับนมบ่มีติง ตกตัวละหมื่นกว่าบาทได้น่ะนั่น
เครื่องดำ
แมนครับตกตัวละหมื่นกว่าบาทแล้วก็ได้3ตัวพร้อมครับ
ได้3 ตัว
2ตัว3หัวใจ แมนครับ
เพราะว่าแม่เขารับประกันทองให้เนาะ
แมนครับท้องแล้วเรียบร้อยครับแม่เพื่อนนี่อ่างไงดีครับเป็นตะเลี่ยง
ครับมาเบิงเบอร์ที่2ครับเป็นชุดแม่ลูกแม่
ครับผม
ตัวนี้ลูกเห็นอยู่นี่ครับเป็นลูกพ่อได้คืองามครับแท้
ลูกตัวนี้บ่มีเอกสารใบหลอดด้วยครับผม
เอกสารว่ามี
แมนครับ
พี่น้องก็เบิ่งตามเนื้อตามตัวตามหนังมัน
ครับ
ลูกตัวใดเพิ่นเนาะครับตัวนี้
ลูกตัวนี้เป็นลูกตัวแรกครับผมแม่เพิ่นก็สิมีตำหนิแค่หน้าด่างแล้วก็เคยมีลำปีนิดหน่อยครับผม
เป็นลูกตัวแรก
แมนครับผม
บุหูพอเนาะ
ครับ
บัดนี้ นี่แหละครับ
แม่หน้าด่างๆครับ
หนาด่างครับ แต่ว่าลูกหนาบ่ด่างพี่น้อง
ลูกบ่มีตำหนิเลยครับผม
ลูกก็มีตำหนิบัดนี้แม่นี่ความสูงแม่หลายปานใดครับ
ตัวนี้อยู่ที่140ครับนะนั่น สดครับผม
140ถือว่าได้สดเนาะ
แม่นครับ
ได้สดแล้วก็ได้
ลูกงามครับผม
ให้ลูกดี
ลูกนี่สุดยอดเลยครับ
พี่น้อง หางวดไปเลี้ยงกะคือสิคัดแบบนี้ล่ะไปเลี้ยงเนาะ หมูให้ลูกดีๆนี่แหละพี่น้อง
เอาลูกไปเป็นอนาคตครับเอาแม่ไปขายเนื้อขายชิ้นก็ขายได้ครับผม
โอ้ยคันลูกงามปานนี้ ไปทับบ่รถเหรอครับคันลูกงามปานนี้
ลูกอายุประมาณ3
บ้านนี้
เดือน4 เดือนนี่ได้ครับ แม่ท้องว่าง
โอ้ลูก 3-4 เดือน
แม่นครับนี่ เอาไปทับเอาเลยครับผม
ราคา เขาเปิดไปร้านเลยครับ
29,500ครับต่อได้อีสานส่งให้ฟรีครับ
โอ้29,500
ตะลูกกับคุ้มเลยได้ครับ
ต่อรองได้ภาคอีสานส่งฟรีเบิ่งบรรทายลูก ประเภทหน้าหนาย่นๆเลยครับเด้อช่วงนี้บ่มีแดดกะสิ
ขันบ่ตีว่าแม่หนาด่างกับ เอาไปเลี้ยงได้เลยครับผม
นมดีนมดีครับบ่ตีหรอกครับราคานี่ หนาด้ามันก็บ่เป็นหยังเล่นหรอกครับ
แม่นครับ
ให้ลูกดีไหมเป็นเนาะให้ลูกดีให้ลูกงามไหมนี่แม่ขาลูกไหม
ลูกนี่เทพเลยครับ
ลูกเทพเลย คันว่ามันนั่นก็เอาไปเอาเลขตัว
<laughs>
หนาด่างเนาะ นี่ บ่เป็นหยังหรอกครับหนาด่างกะหนาด่างนั่นละ
ทรงลูกดีได้ครับลูกเพิ่นนี่เก่งเลยล่ะครับ
แต่ว่าลูกงามปะเนาะ
ลูกนี่หางบ่ดอกหนาบ่ด่างครับนมบ่ติงครับผม
ได้ก็เสีย แล้วก็หนาดีซ้ำเนาะลูกเนาะ
หนาดีครับลูกก็เคย พาลำปีมาทุกตัวครับ แต่ว่าหายแล้วทุกตัว
ลำปีแล้วนี่พี่น้องแจ้งไว้ก่อนนะครับมันเป็นลำปีขายพันธุ์นะครับเด้อมันสิเป็นตุ่มหรือเป็นขุยเป็นขุยแล้วมันสิโคกเองครับ ยาเข็มเดียวครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวนี้หมอเพิ่นว่า เพิ่นได้วัคซีนมาอย่างเก่งแล้วเดี๋ยวนี้ โอ้ลูกงามลูกงามครับแม่นี่ ครับพี่น้องครับมาเบิ่งเบอร์ที่3กับเป็นชุดแม่ลูกคือกันครับอันนี้ก็ลูกแดงลูกงามด้วยครับเด้ออันนี้มันลูกพ่อไดครับตัวนี้
ตัวนี้บ่มีเอกสารใบหลอดครับ
เอกสารบ่มีหัวตะวาสีแดงสีงาม
แม่นครับ ครับ
อายุจักเดือนครับ
อายุตัวนี้5 เดือนครับ
อายุ5 เดือน
แม่เพิ่นท้องว่างครับงัวเป็นงัวแม่ลูกแรกครับคู่นี้ครับผม
เป็นงัวแม่ลูกแรก
แม่นครับ
แม่นี่สูงเท่าไหร่เนาะ
140ได้ครับนั่น
140เอาพอดีเนาะ
ครับผม
ราคาครับ
ราคาตัวนี้เปิดไปที่ 32,000 บาทครับตอนในอีสานส่งให้ฟรีครับผม
ครับพี่น้อง 32,000 บาทครับนี่พี่น้องก็สิได้
แม่นครับ ตกตัวละ 16,000ครับผมเนี่ย
ชุดแม่ลูกนี่แหละครับมาเบิ้งครับบาทเนี่ย
แม่ลูกนี่หัวโล้นนะครับสวยๆครับเม็ดสีนี่แดงครับแต่ว่าแม่นี่โบดเข้มครับผม
แม่เครื่องดำเนาะ
ครับ
ลำหางดีนมงาม คอขาเล็บด้วยครับเด้อเอาเบิ่งเดียมนี่น้ำ ขอบตาขอบหูมีดำครับแม่เพิ่น นี่คอขากับดำด้วยครับเด้อ นี่ครับนี่ แม่เพิ่น เหมือนว่าเบิ่งลูกอีกทีนึงครับโอ้ลูกหนาครับเนาะ โอ้หนาหนาหนาลูกนี่เพิ่นพี่น้อง แม่เหลืองเม็ดเขาแต่ว่าให้ลูกหนาหนาครับนี่ช่วงท้ายด้วยครับเด้อ
แดงก็มู่แม่นแม่นี่แหละครับเม็ดสีครับผม
บรรทายต้นตูนุ่นๆสดๆ
แม่นครับ จ้าลูกดีแล้วก็ลูกหัวโล้นธรรมชาติแบบนี้ขนาดนั้น
ถือว่าเป็นงวดที่ให้ลูกเก่ง
แน่นครับ
อีกหนึ่งโต
ครับ
ที่เป็นตาเอาไปเลี้ยงเนาะอันบ่
แม่นครับ
ฉันเห็นลูกงามๆสิกะ อยากได้รถแล้วเนาะ ราคานี้ครับแต่ต่อรองได้ภาคอีสานส่งฟรีครับ ทุกภาคครับส่งให้คือกันนะครับเด้อแต่ว่าก็
ถ้าราคาตรงกันกับแม่นครับผมก็ออกคันไกลแน่ออกรถค่ารถซอยกัน1,000
เคลียร์ค่ารถกัน
2,000ธรรมดาครับผม
ครับผม
ครับแต่ว่าขันอีสานส่งให้ฟรีครับ พูดนะ
ครับพี่น้องมันมาเบิ่งเบอร์ที่4อันนี้ประเภทลูกเทพๆเลยครับเนี่ย
หุ่นรถถังครับเนี่ย
ลูกใหญ่เลยครับ <laughs> โอ้ไอ้ลูกพ่อนี่ลูกตัวนี้แม่นลูกพ่อไหนเนาะครับนี่
31ครับ
ลูกเคฟ31
แม่ผสมวีโก้2 ล้านในเดือนหนึ่งครับผม
แม่ผสมวีโก้2 ล้านไว้เดือนหนึงแล้วแม่ครับอันลูกตัวนี้ได้จักเดือนแล้วครับนี่
แมนครับ ลูกตัวนี้อายุสิเข้าประมาณปีได้ครับผม
โอ้ใกล้ๆปีแล้ว
แมนครับ
รอบๆปีหรือปีประมาณนี้เนาะ
ครับ แต่วันหนาแห้งครับหุ่นรถถังครับผู้ใดอยากได้ เนื้อหนังหนาๆครับผมบรรทายตุนๆนุ่นๆสดๆครับ smooth ครบเครื่องทุกอย่างครับแต่ว่าติที่น้องบ่แดงสำหรับนะครับผม
ความสูงวัดไป
แม่เพื่อนที่145บวกลบครับลูกสาวกับประมาณ135ครับ
ลูก เอาครับ
ส่วนแม่เพื่อนสิมีเล็บบิดด้านหน้าครับผมหรือเล็บยาวครับผมแล้วก็มีนมติงเม็ดหนึ่งครับผม
บัดนี้มาเบิ่งบรรท้ายนี่ครับโอ้คักอีหลีเด้อครับลูกแม่นี่ ครับชุดนี้นี่เบอร์ที่4เนาะ
เด็ดครับผม แม่นครับเบอร์ที่4ครับ
เบอร์ที่4ราคาเปิดได้ไว้ร้านนี้ครับ
ราคาตามความสวยครับคู่นี้เปิดไปที่ 47,000ครับต่อรองใดอีสานส่งให้ฟรีครับ
47,000
แม่นครับ
เด็ดเลยพี่น้อง
สิได้ลูกสาวสวยๆครับผม แม่เพิ่นกระหนาแห้งนะครับ
แม่มี
เล็บ
เล็บซี่ครับ
กับนมติงนิดหน่อยครับผม
เล็บซี่แต่ละเล็บเป็นซี่ออกขึ้นไปเนาะข้างหน้า
ครับผมเอาไปแต่งได้ครับผม
ตัวเล็บนี่สามารถแต่งได้
แมนครับนม
แต่ว่านมมีติง
ติงหนึ่งครับผม
นี่ครับกับบ่น่าเกลียดดอกครับพี่น้อง น้ำล้างหลายแม่นี่
แมนครับคู่นี้สิซื้อลูกแถมแม่ครับเนี่ยคู่นี้
น้ำล้างหลายบัดนี้ข้อสำคัญแม่นี่คือ
<laughs> จ่ายลูกเด็ด
ให้ลูกงามให้ลูกงาม
แมนครับ
นี่แหละครับข้อสำคัญเพิ่น
ผสมแล้ววิโก้2 ล้านนี่นะนั่น
วีโก้2 ล้านในท้อง
แม่นครับเอาไปรุ่นเอาครับผมซื้อ2รุ่น3ครับคู่นี้
ท่านผ่านรอบไป
ได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
ครับพี่น้องราคานี่ถือว่าได้แม่ให้ลูกเก่งๆเนาะ
ครับผม
ไปรุ่นเอาแต่เพศถึงตัวในท้องป๊าดลูกแม่พี่น้อง มันหนาคักอีหลีเด้ครับแม่นี่ประเภทอาการยังบ่สอดแล้วเนี่ย หนาปานเนี่ย
หนาสุดๆ
พุ่นอ่ะตึ๊บเลยครับเรื่องหนา
บันทายนี่นู่นจูกูครับผมแมนครับผมเป็นงัวเสียกนวลๆครับ
แต่เพิ่นหันบ่แดงซื้อ ได้หนาได้เลิก เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกสั่นแล้วจังซี่เนาะ
ตกตัวละ 20,000 กว่าบาทครับ ต่อรองได้แล้วก็ส่งให้ฟรีครับเนี่ย
เบิ่ง โอ้ คักอีหลีครับ
หนาแห้งครับ
เด็ดๆครับแม่นี่เนาะ เป็นแม่งัวที่
จ่ายลูกดีแห้งครับผม
เอาเนาะเนี่ยเอามันทันแล้วคัน
ครับ
ให้รวมงามสิครับฝ่าวโทษเด้อพี่น้องเด้อ คักอีหลีคักอีหลี ครับต่อมานี่เบอร์ที่
เป็นเบอร์ที่5ครับ
5
ครับผมซื้อ2ได้3ครับคู่นี้ครับเข่าโหมดซื้อ2ได้3
แม่นี่ซื้อ2ได้ 3ลูกตัวเห็นอยู่นี่ลูกตัวใดเป็นครับ
ครับผม เป็นลูกแรกครับผม
เป็นงวดลูกแรกจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกอายุตัวนี้อายุประมาณ5 เดือนกว่าๆครับผม
5 เดือนกว่าๆโอ้ข้อหนาๆขางามๆเลยครับนี่ขาเหยียดขาซื้อดี
งามครับผมนะหัวโล้นธรรมชาติครับ
มื้อนี้พ่อตาง่วหน่อยงามๆครับมื้อนี้ ง่วน้องชินวัตรครับจัดมาให้พี่น้องแบบ เต็มแม็ก
ครับผมมันนี่มีแต่แม่ลูกล้วนๆครับผมแล้วก็มีแม่สาวตัวหนึ่งครับเป็นงัว F2 ครับผม
ไว้จะเบิ่งตัวต่อไปเนาะ
แมนครับ
อายุเท่าไหร่ก่อน
5 เดือนครับ
5 เดือน
แม่ท้องได้3 เดือนแล้วได้ครับ
หูพรบ่
บ่มีเอกสารคือกันครับผม
มีเอกสาร
คันตัวใดมีเอกสารก็สิบอกครับผมแต่ว่าตัวนี้บ่มีครับผมเบิ่งตามแม่ตัว
มาเบิ่งแม่ครับบัดนี้แม่สูงหลายปานใด
แม่อยู่ที่145ได้ครับผม
ท้องกับพ่อใดบัด
ท้องตัวนี้ท้องกับ มีใบมีหลอดได้ครับตัวนี้เดี๋ยวต้องโทรมาอีกทีนึงครับผมต้องโทรมาถามกันนะครับผมเพราะว่าผมตัวนี้ผมก็ลืมเหมือนกันครับผม
แต่ว่าสูงนี่115เห็นเนาะ
มีใบมีหลอดครับแม่นี้รับประกันให้ครับผม
ท้องจักเดือนก่อน
3 เดือนกว่าๆครับ
3 เดือนเอาไปรุ่นเอาพี่น้องบานเนี่ยแต่ว่าพอหลอดแน่นอน
แม่นครับ
แม่นี่เครื่องบดเต็มเลยครับนมกระดำนมกระดำเครื่องกระดำคอแข้งขาดีเลยครับแม่นี่เล็บกระง่ามบ่สีเนาะ เล็บบ่สีนมบ่ติงเนาะ
ครับผมตัวนี้ก็สี
แต่ว่าห้อยมีลำปี
แม่นครับพัน พันนั่นสงครามเวียดนามมาครับตัวนี้ครับ
ลำปีนี่พี่น้องมันบ่แม่นลำปีกินทางในเด้ ลำปีไอ้มันเป็นขุย
แต่ว่ามันเศร้าแล้วทูโตได้ครับผมที่เอามาเปิดแบงค์นี่ครับผม
แล้วก็ หัวเกล็ดออก
บ่แม่นว่าแมนครับผมบ่แม่นว่ามันหัวตะเป็นครับอันนี้มันเศร้าเบิดทุกโตแล้วครับผม
เป็นเศร้าแล้ว
แมนครับ
เอาลูกงามๆดีๆสิครับแม่นี่ราคาได้ครับ
35,000ครับซื้อ2ได้3ครับผม
35,000พี่น้องซื้อ2ได้3เรื่องทองนี่รับประกันให้แน่นอนครับ
แมนครับ
เป๊ะๆนี่โอ
เอาตะลูกกระสุดคุ้มครับแม่นี่ครับผมแล้วก็ได้ที่สำคัญได้3ตัวครับ
้ ลูกแม่หนาดากนกเพอเวอร์โค่นหางไง
วันครับผม
โค่นหางไงครับเครื่องอมออกสีนวลๆลูกเพิ่นเนาะ
แมนครับลูกนี่สุดยอดแห้งครับ
คอดีขาดีเด้อครับขาตรงขาเหยียด น้ำใต้น้ำล่างโอ้มื้อนี้ พ่อตาลูกงามๆเลยครับมื้อนี้มีแต่หน้าหนาเลย ผู้ใดเบิ่งศพคลิปนี้นี่ครับว่า เอาฝากโทษเด้อพี่น้องเด้อ แม่นี่ก็นมดำนะครับนมดำนมดำ บดหนนมคือเขาว่าเนาะ
แมนครับบนหัวนมครับ
อ่ะ ครับเบอร์ต่อมานี่สะออนล่ะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ได้เจ็บปากครับชุดนี้
อันนี้สีขาวเป็นหมวกง่วงงามครับผม
ซื้อ2ได้3เพื่อกันแม่นบ่
แม่นครับ
บัดนี้มาเบิ่งลูกก่อนพี่น้องชุดแม่ลูกซื้อ2ได้3ครับแม่นี่ ลูกนี่แม่นลูกพ่อใดล่ะครับนี่
ลูกสาว31ครับ
โอ้พี่น้องลูกสาว KF31 ได้จักเดือนแล้วเนาะนี่เนาะ
เบิดเทเลอร์ดีๆครับผมแม่นี่ได้6-7 เดือนแล้วครับเนี่ย
6-7 เดือน สูงน่าจะได้125ขึ้นแล้วเนาะ
ครับผม
งามครับงามแล้วก็หนา <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าครับเบิ่ง เพิ่นเอาคอโอ้ คอแข้งขาด้วยครับเด้อสักจึกครับเล็บ น้ำล่างนี่ครับเคมมองบรรท้ายนี่มันหนาครับอีหลีเด้ครับนี่ช่วงท้ายมองนี่
แม่ลูกสาว KF31 อายุ7 เดือนครับแม่ท้องกับเจ้าโชค CY178 ได้3 เดือนครับรับประกันท้องครับผม
แม่ท้องกับ CY178 เจ้าโชค
แมนครับผมเจ้าโชคมีเอกสารใบหลอดครบทั้งแม่ทั้งลูกครับ
ลูกในท้องตัวที่ไหนเพิ่น
เป็นลูกตัวที่3ครับผม
ลูกตัวที่3ตัวนี้ตัวที่2เนาะ
แมนครับ
แม่นี่สูงหลายมันได้ครับ
ตัวนี้ได้150ครับนานั่น
ความสูงอยู่150ครับแม่นี่นมอาจจะย่านๆจักหน่อยเด้อครับเด้อ
มันเป็นลูกกระทบครับผม
แล้วก็ นมดำพร้อม
แมนครับดำทั้งแม่ดำทั้งลูกครับผม
ติดเครื่องมาเต็ม
บดครบเครื่องแมนครับ
คอแข้งขาครับบ่มีสีบ่มีเพิ่งเล็บ
จักจึกครับ
หน้าตาอันแม่เพิ่นนี่เป็นงัวโครงสร้างไงเนาะครับเนาะ
เป็นลูกกระทบมาครับผม
เป็นติดกระทบมา
แมนครับ
นี่ครับงัวติดกระทบมานี่มันสิ ให้ลูกลักษณะแบบนี้แหละครับคันซีไว้ต้องใส่งัวแบบนี้เลยครับโอ้ย KF นี่ เพิ่นจะให้ลูกงามครับ นี่เบิ่งรถพี่น้องนี่แม่นี่คุยหลังดำพร้อม ซื้อ2ได้3ครับเบอร์นี่ ชุดแม่ลูกนี่ราคาใดครับ
57,000 บาทครับต่อรองได้ครับ
57,000ต่อรองได้ส่งฟรีต่อภาคอีสาน โทรก่อนได้ก่อนเด้อครับได้ง่วงงามๆครับมือนี้ครับ เด็ดอีหลีครับ
ตกตัวละ20,000กว่าบาทนี่ครับ แต่ขันไลเป็น3ตัวกันนี่ตกตัวละ10,000กว่าบาทครับผม
แต่ว่าช่วงพี่น้องเบิ่งอยู่นี่บ่แดด
ตกกิ่งนี่แดงครับเข้ม
<laughs> สี บ่สดปานใดเนาะแต่ว่าคันแดดนี่พี่น้องสีนี่โอ้สดคักแดงแดงซ้ำๆเลย
แมนครับ 2ตัว3หัวใจครับแล้วก็ใส่ง่ายแล้วก็งามพร้อมครับผม
ว่าตะลูกนี่ก็คุ้มแล้วมั้งผมว่า ในใจผมนึกว่าคุ้ม คือส่วนตัวนี่มักคักได้ลูก KF นี่ คุยหลังดำพร้อมไหมโอ้หนาคักเนาะหนาลึกตึดเลย ขาตรงขาซื้อขาเหยียดดีครับนี่ ช่วงลำตัวไปหาถ่ายมันหนาอีหลีเด้ครับ KF นี่ บ่สิเป็น KF 31บ่สิเป็น KF 68เลยครับงาม นี่พี่น้องเบิ่งอยู่กับฟ้าวโทษด้วยครับเด้อโคมนี่ บ่ทันเด้ <laughs> มันงามต่างคนก็ต่างอยากได้แหล้วเนาะ ราคานี่ถือว่าบ่แพง
ตกตัวละ20,000กว่าบาทครับ
ต่อรองได้อีกไหม
ได้ 3ตัว
ต่อรองได้อีก
แมนครับต่อรองได้อีกครับ
แถมได้3ตัวพร้อม
แมนครับคันไรดีๆก็ตกตัวละ10,000กว่าบาทครับคันไรเป็น3ตัว
โอ้เบิ่งดนเทรแหง มีกิเลสละพี่น้อง
<laughs>
เพิ่งโดนไปเท่าไร ลูกเคฟนี่บ่ต้องห่วงเลยครับ
คุ้มครับแม่นี่ครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจได้งัวงามไปเลี้ยงครับเพราะว่ามันได้3ตัวบ่ต้องไปรุ่นยากครับผมได้ฮอด3ตัวไปเลี้ยงเลยครับ
โอ้ เบิ่งพุ่นเบิ่งพุ่น บันไทย เบิ่งพี่น้อง ตะกี้มาสิได้เนาะราคานี่คันบ่แม่นแสนนี่ <laughs> คักคักคัก ครับต่อมาเบอร์สุดท้ายเบอร์ที่7เนาะ
ครับผม
เป็นประเภท F ด้วยครับเด้อเป็นว่า F2
เป็นงัว F2 พร้อมใบครับเป็นลูกงัวนอกครับผมมีเอกสารใบเพชรครบถ้วนครับ
อายุหลายปานใดเนาะครับนี่
อายุ14เดือนครับนานั่น
โอ้แข้งขาใหญ่เนาะ
ครับผม
อายุ14เดือนแข้งขาใหญ่ข้อหนาๆครับพี่น้อง เรียบนี่โอ้สักจึกคอตรงคอเหยียดดี นี่ครับ F2 ใบเพชรมีครับใบเพชรมีแล้วเบิ่งมันท้ายครับพี่น้อง นี่ เครื่องดำล่ามค้นหางนี่โอ้อวบสวย ใหญ่ ขาตรงขาซื่อขาเหยียดดีครับนี่ นี่หาหมองตีพันมีเลยครับนี่ พุ่นอะแดงนี่ออกซ้ำๆเลยตัวนี้เนาะ
แมนครับ
แดงซ้ำๆเลยความสูงนี่วัดไป
140ได้ครับ
ความสูงอยู่ที่ 140ราคาครับ
40บวกลบละกันครับผม ราคา39ครับผม ต่อรองได้
39,000ต่อรองได้อีกเอา
เป็นงัว F2 ครับสายเลือดสูงแล้วครับผมสายพัฒนาเหมาะเลยครับผมเนี่ย
ใบพงใบเพชร
เอาไปแมนครับไปพงไปเพชรมีครบครับผมจักน้อยกับผสมได้แล้วครับผม
ครบ งามงาม
ติดทองมากกับราคาเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ
มื้อนี้ มีแต่ตัวงามๆเด้อพี่น้องเด้อ
แมนครับวันนี้มีอยู่7ชุดครับผมเป็นแม่แมนครับเป็นแม่ลูก6คู่ครับผมแล้วก็แม่สาวตัวหนึ่งครับผม
7 รายการ มีสาวแกมตัวหนึ่ง
แมนครับ
นี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งอยู่อยากได้กะ มักตัวใดโทรเด้อครับเด้อโทรต่อเอา หรืออยากเบิ่งตัวจริงกะตามที่น้องชินวัตรบอกไว้แหละครับ
ครับผม
บ้าน
บ้านหนองนูทับมาครับตำบลหนองคู่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับผม
น้องโนด นี่มาหมองนี้ครับจับพิกัดมาเลยเนาะ
แม่นครับ
ถือเป๊ะตรงเป๊ะ
แม่นครับผม
ท้ายสุดครับ
ท่านไหนครับผมที่สนใจครับผมให้รายละเอียดเพิ่มเติม อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมครับผมทักมาทางไลน์หรือสิโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรครับ093ครับ570ครับ9704ครับผมหรือ Facebook ชินวัตรราชสีห์เป็นภาษาไทยครับผม
ครับพี่น้อง
ครับผม
เด็ดมื้อนี้เนาะ
แม่นครับมื้อนี้มีแตลูกเด็ดๆแล้วก็งามๆครับผมราคาถือว่าบ่ปานใดครับผมถือว่าพอเลี้ยงครับผมบ่แพงปานใดบ่ถูกปานใดครับผมและที่สำคัญครับส่งให้ฟรีครับผม
ครับ นี่
ครับ
หมองมัก
แม่นครับผม
พบกันคลิปไหมคลิปต่อไปครับพี่น้องครับผมอนันต์ทั่วแล้วก็น้องชินวัตรน้องมอสวัสดีครับ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ